กัน สองเราผูกพันหลายคือ
และนี่คือลำโพง Rockford Stage 28 จุดนะครับเพื่อนๆอยู่ใน Harley Davidson Touring Ultra Limited นะครับ 114 คันนี้มากับสี Two Tone นะครับ Grey Hash Silver Fortune รถปีใหม่ด้วยปี 2025 รถมือเดียวนะครับเพื่อนๆ 2,100 ไมเลจเท่านั้น สภาพใหม่ป้ายแดงออกใหม่1.7 ล้านนะครับ และก็คันนี้warranty มีหมดเดือน 6 2026 กับประกันชั้น 1 ก็มีหมดเดือน 9 2026 นะครับใครหาตัวนี้อยู่ตามมาดูครับ ไปหา Ultra อยู่นะครับ คันนี้คือคันที่ใช่เลยนะครับนี่ทั้งสีทั้งของแต่งนะครับเพื่อนๆ 2,100 ไมเลจเท่านั้น ใหม่กริบรถมือเดียว warranty หมดเดือน 6 นะครับ นี่ 2026 มีประกันชั้น 1 ด้วยหมดเดือน 9 2026 นะครับ วนให้ดูหน่อย เป็นสี two-tone นะครับ Grey Hash Silver Fortune ออกใหม่คันนี้1.7 ล้านบวกๆเลยนะครับ วันนี้ 1,189,000 บาทเท่านั้นมา ดูกันนะครับ สีผู้ดีจัดเลย สวยกริบนี่ crash bar หน้า crash bar หลังมีให้นะครับ ชุดคอท่อนี่เป็น Vance High นะครับ แล้วก็ปลายท่อ CFR เดี๋ยวพาไปดูนะครับ มีจุดบังความร้อนให้นะครับนี่ สีสวยกริบเลย ดูเลขไมล์กันหน่อย 2,116 ไมเลจนะครับ นี่ลำโพง Rockford ซ้าย ขวา ครบครบ ฝั่งคนนั่งด้วย นี่ เต็มเต็มมา ดูปลายท่อกันนิดนึงครับ นี่ CFR นะครับ CFR Chrome เลขทะเบียนสวยด้วยนะครับ 3773 สวยกริบพร้อมใช้งานนะครับ ชุดทัวร์แพ็กกองหลังครบๆเลย คันนี้เดินทาง ล่องเหนือ ล่องใต้ สบายๆนะครับ มา ทีนี้ฟังเสียงเครื่องกันหน่อยครับ พามาดูครับ ปลายท่อ CFR Chrome นะครับคอท่อ Vance High มันลั่นจริงๆ คันนี้ 1,189,000 บาทเท่านั้นนะครับ สภาพกริบๆอย่างกับป้ายแดงแบบนี้ไม่ควรพลาด ใครต้องการซื้อขายแลกเทิร์นส่งรูปและ inbox มาหาแชมป์ได้เลย ขอรถสวยไม่ล้มไม่ชนไม่จมน้ำเลขไมล์แท้ รับซื้อก็เจ้าของเท่านั้น รับซื้อทั่วไทยเหมือนเดิม สวัสดีครับ